จะรู้ได้ไงวะว่าใครแม่งบ้ากาม คลิปนี้มีคำตอบครับ สิบห้า อาการเหล่านี้ใครก็ตามที่เป็นเนี่ยนะครับให้รู้เลยว่าเข้าข่ายขั้นโรคทางจิตแล้วนะฮะหนึ่งครับฝักใฝ่และหมกมุ่นกับกิจกรรมทางเพศตลอดเวลามีใครไหมครับที่วันๆเนี่ยไม่ทำอะไรเลยคิดแล้วก็เสพแต่เรื่องแบบนี้ตลอดเวลาทำให้ไม่เป็นอันกินไม่เป็นอันนอนไม่ทำอะไรเลยครับรบกวนชีวิตประจำวันอย่างหนักหน่วงและก็ขาดไม่ได้ด้วยถ้ามีเนี่ยนับหนึ่งเลยนะครับสองเอาไปคุยกับคนอื่นแบบว่าเป็นเรื่องปกติแบบอารมณ์กินข้าวยังก็เปลี่ยนจากกินข้าวยังเป็นตืดๆแล้วหรือยังอะไรอย่างเงี้ยโดยที่ถามแล้วไม่มีความรู้สึกละอายต่อคำถามที่ตัวเองถามหรือว่าแบบคุยไปแล้วคนรอบข้างหน้าบุ้ยก็แล้วก็ยังไม่หยุดคุยยังไม่รู้ตัวเองอีกอย่างเงี้ยก็ถือว่านับอีกหนึ่งแล้วนะครับสามครับตัวเราเองและตัวเขาไม่สามารถควบคุมได้ใครก็ตามที่มีอารมณ์ทางเพศแล้วไม่สามารถที่จะแบบผ่อนคลายหรือทำให้มันบรรเทาได้เนี่ยจนถึงขั้นลงแดงจะเป็นจะตายถือว่านับอีกหนึ่งนะฮะสี่ครับไม่สามารถยับยั้งตัวเองได้ถ้าหากว่ามีอะไรมากระตุ้นเอาง่ายๆก็คือสมมติว่าไปไหนก็ตามครับไปตลาดเงี้ยไปเห็นใครสักคนที่ถูกอกถูกใจแล้วอยู่ๆก็แบบทำอะไรพิสดารตรงนั้นน่ะหรือแบบใจเต้นแรงมากมีอาการผิดปกติทันทีทันใดเนี่ยอันนี้ก็นับอีกหนึ่งเช่นกันนะครับน่ากลัวแล้วอันเนี้ยห้าครับมักใช้กิจกรรมสิบแปดบวกในการบรรเทาทุกเรื่องบนโลกใบนี้ใครก็ตามครับที่แบบปวดหัวเครียดนู่นนี่นั่นมีปัญหาสารพัดมากมายเนี่ยแทนที่จะไปแก้ปัญหาไม่ครับเอาเรื่องเหล่านี้เอามาแก้ปัญหาแทนเช่นปวดหัวแทนที่จะไปกินยาก็ไปทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับสิบแปดบวกไม่สบายร้องไห้โกรธใครมามีวิธีแก้แบบอื่นนะแต่ไม่ทำเอาไปลงกับสิบแปดบวกแล้วก็มีความคิดว่าทำแล้วมันหลุดพ้นจากสิ่งแย่ๆได้อันนี้ก็นับอีกหนึ่งฮะหกครับยอมทิ้งทุกอย่างเพื่อที่จะให้ตัวเองนั้นได้สำเร็จภารกิจสิบแปดบวกสมมติว่ามีนัดกับเพื่อนวันนี้มีนัดสำคัญไปทำงานไปกินข้าวกับเจ้านายหรือว่ามีนัดกับพ่อกับแม่แต่ทันใดนั้นมารู้ทีหลังว่าวันนี้มีนัดอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องสิบแปดบวกคนกลุ่มนี้จะทำการ cancel plan ทั้งหมดเพื่อให้ตัวเองครับได้ไปทำกิจกรรมเหล่านั้นเอาเป็นว่าใครยอม cancel งานหรือว่ายกเลิกงานทั้งหมดเพื่อที่จะไปทำแต่สิ่งแบบนี้ก็นับอีกหนึ่งฮะเจ็ดครับเคยมีประสบการณ์หรือว่าเคยไปทำกิจกรรมทางเพศบางสิ่งบางอย่างที่กิจกรรมเหล่านี้เป็นกิจกรรมที่โคตรน่าละอายจนถึงขั้นที่เรานั้นไม่สามารถให้ใครฟังได้ถามว่าคุณเคยเนี่ยนะครับก็นับไปอีกหนึ่งไปทำอะไรแปลกๆมาเกี่ยวกับเรื่องของสิบแปดบวกนั้นนับเลยนะครับอีกหนึ่งนะเรื่องที่แปดครับมักเสพสื่อที่เกี่ยวข้องกับเรื่องอารมณ์ทางเพศหรือว่าสิบแปดบวกนั้นเป็นหลักเอาง่ายๆวันๆนะครับเวลาดูหนังกินข้าวดูละครอะไรก็แล้วแต่คนเหล่านี้จะไม่ดูครับเลือกที่จะดูแต่สื่อลามกอนาจารกินข้าวก็สามารถเปิดน้องพรดูได้คือวันหนึ่งต้องได้ดูมากกว่าเวลาปกติทั่วไปอย่างเงี้ยก็นับอีกหนึ่งฮะเก้าครับโดนปีศาจอารมณ์ทางเพศครอบงำหมายความว่า เวลาคุณทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่และมีบางสิ่งบางอย่างครับมาชักจูงให้คุณต้องทำสิ่งนั้นแต่คุณรู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ทำไม่ได้หรือไม่ควรทำหรือว่าคุณจะคิดได้ก็ต่อเมื่อคุณเสร็จภารกิจแล้วแต่ว่าช่วงก่อนหน้านั้นคุณไม่สามารถ control มันได้เลยจริงๆเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าอันตรายดังนั้นก็นับอีกหนึ่งฮะสิบครับสูญเสียเงินไปกับการซื้ออุปกรณ์ที่เอาไว้ทำกิจกรรมทางเพศถ้าหากว่าตัวคุณและเพื่อนของคุณนะครับยอมเสียเงินจำนวนมหาศาลซื้อนั่นซื้อนี่สารพัดมากมายเพื่อที่จะเอามาทำกิจกรรมเหล่านี้และดูเหมือนว่ามันจะมีมากเกินไปด้วยนะครับอันนี้ก็ถือว่ามีความเสี่ยงเช่นกันก็นับไปอีกหนึ่ง สิบเอ็ดครับมีกิจกรรมทางเพศร่วมกับคนอื่นหรือว่ามีเพศสัมพันธ์กับคนอื่นๆโดยโดยกระทั่งตัวเราเองเนี่ยนะครับก็จำไม่ได้ว่าคนไหนเนี่ยเราเคยมีอะไรกับเขาบ้างแล้วเอาง่ายๆคือจำไม่ได้เลยว่าเคยกับใครและไม่เคยกับใครเกิดความสับสนหรือแบบว่าอารมณ์มาไปตลาดแล้วก็แบบไปเจอใครก็ไม่รู้แล้วก็แบบว่าเอ้ยคนนี้เคยหรือยังวะอย่างเงี้ยอันนี้ก็ถือว่านับอีกหนึ่งฮะสิบสองครับมีความคิดประหลาดนั่นก็คือชอบโชว์ของลับของตัวเองและถ้าโชว์แล้วจะรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ดีรู้สึกภาคภูมิใจหรือแม้กระทั่งไปล่วงละเมิดทางเพศคนอื่นเช่นการแตะอังหรือการทำอะไรที่ไม่ดีจนกระทั่งคนอื่นเขาเดือดร้อนเนี่ยอันนี้ก็นับไปอีกหนึ่งครับสิบสามอารมณ์อยู่ในตัวเองเนี่ยมากจนเกินไปจนทำทุกอย่างแล้วอารมณ์ก็ยังคงที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ไม่ลดลงเลยอาจจะเกิดจากกายภาพภายในอันเนี้ยก็นับอีกหนึ่งครับสิบสี่ครับมีปัญหากับคู่ชีวิตนั่นคือเรื่องของการทะเลาะโดยเฉพาะเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์นี่แหละหากคุณมีแฟนแล้วคุณต้องทะเลาะกับแฟนเรื่องเนี้ยบ่อยมากๆเนี่ยก็แสดงว่าไม่คุณกับเขาต้องมีปัญหาเรื่องใดเรื่องหนึ่งแน่ๆที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์ทางเพศดังนั้นก็นับไปอีกหนึ่งครับสิบห้าครับหมกมุ่นเรื่องของทางเพศมากจนเกินไปทำให้เรานั้นมีปัญหากับเพื่อนหรือว่าสังคมรอบข้างกระทั่งครอบครัวตัวเองหากคุณมีอารมณ์ทางเพศสูงจนเกินไปนะครับจนทำให้ตัวเองนั้นรู้สึกได้ว่ามีปัญหากับครอบครัวหรือว่าคนรอบข้างนั้นเนี่ยก็แสดงว่ามีบางอย่างผิดปกติจนตัวคุณนั้นต้องเปลี่ยนไปแต่ว่าคุณอาจจะไม่รู้ตัวดังนั้นก็นับไปอีกหนึ่งครับทั้งหมดนี้ก็มีเพียงแค่สิบห้าข้อเท่านั้นก็ลองเอามานับดูนะครับว่าคุณนั้นจัดไปแล้วทั้งหมดกี่ข้อถ้ามันเกินครึ่งหนึ่งหรือว่าสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นก็แสดงว่าคนก็มีโอกาสที่จะเป็นโรคติดเซ็กส์นะครับหรือว่าเข้าขั้นวิกฤตแล้วเอาเป็นว่าลองไปพิจารณาตัวเองดูว่าในสิบห้าข้อนี้คุณผู้ชมนั้นอยู่กี่ข้อกันบ้างนะจ๊ะเอาเป็นว่าหากชอบคลิปนี้ก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามรวมทั้งกดกระดิ่งให้กับหมอด้วยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ครับผม PjMok Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับสวัสดีครับ